ยินดีต้อนรับสู่ตอนที่ สิบสอง ลมหายใจของดาวยักษ์ ดาวพฤหัสบดี ไม่ได้เป็นแค่ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด แต่มันคือโลกคอยปกป้องโลก จากอุกกาบาตนับพัน ทั้งดวงไม่มีแม้แต่พื้นให้ยืน มันคือก๊าซล้วนๆที่ไร้รูปร่างชัดเจน คล้ายบางสิ่งในชีวิตที่เรารับรู้ แต่ไม่มีวันได้สัมผัสจริงๆ ม่านก๊าซที่บิดเบี้ยว ซ้อนทับกัน เหมือนใจคนที่มีหลายชั้นเกินกว่าจะอ่านออก ความจริงบางเรื่อง ต้องมองผ่านหมอกจึงจะชัด พายุที่หมุนแรงนั้นแรงกว่าโลกพันเท่า อาจฟังน่ากลัว แต่ยานเล็กก็ยังผ่านได้ ถ้าเราไม่ฝืนแค่เข้าใจจังหวะของมัน จุดแดงใหญ่คือพายุที่มีอายุมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งยังคงหมุนอยู่ไม่เคยหยุด เหมือนบางปัญหาในใจเรา ที่อยู่มานานแต่ก็เรียนรู้จะอยู่กับมันได้ ชั้นก๊าซเปลี่ยนสีตามองค์ประกอบที่ซ่อนอยู่ บางสีเราไม่เคยมองเห็นจากพื้นโลก เหมือนตัวตนของใครบางคน ที่ต้องเข้าใกล้จึงจะรู้ว่ามีค่า สนามแม่เหล็กของดาว ใหญ่จนกลืนดาวเคราะห์หลายดวงเข้าไว้ด้วยกัน พลังบางอย่างมองไม่เห็น แต่มีผลลึกเกินกว่าจะเมินเฉย เราส่งลำแสงเข้าไปในจุดมืดลึก เหมือนเวลาเราเปิดใจกับสิ่งที่ไม่เคยกล้าเผชิญ ความเข้าใจเริ่มต้นเมื่อเรากล้าส่องแสง โดรนเล็กถูกปล่อยจากแขนกล ลอยลงไปเก็บข้อมูลในชั้นก๊าซ การเรียนรู้ที่แท้จริง อาจเริ่มจากการยอมรับว่าเรายังไม่รู้ หน้าจอเริ่มแสดงสัญญาณประหลาด ไม่มีเสียงหรือแม้กระทั่งสีที่จะคอยเตือนถึงอันตราย แต่ให้ข้อมูลที่เปลี่ยนมุมมองต่อดาวยักษ์ดวงนี้ จุดที่ลึกที่สุดนั้นช่างมืดและเงียบสงบ แต่ก็เต็มไปด้วยพลังงานที่ยังไม่มีใครเข้าใจ บางคำตอบต้องใช้เวลา ในการหาคำตอบนี้ การสำรวจยังไม่จบลงเท่านี้ ในตอนหน้า ยังคงมีอะไรให้สำรวจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า